จะให้รักโลกได้ยังไง ถ้าคนยังไม่มีข้าวจะกิน ปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการป้องกันหรือลดภาวะโลกร้อนและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยมันไปกดดันประชาชนในโลกและก็รัฐบาลทั้งหลายนะครับให้ดำเนินธุรกิจคิดค้นเทคโนโลยีแล้วก็ลงทุนเพื่อการรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แต่พอมีคำว่าลงทุนปุ๊บปัญหามันเกิดกับประเทศกำลังพัฒนาหรือเอาง่ายๆครับประเทศยากจนเป็นหลักแล้วคำกล่าวที่ผมจั่วหัวไว้ว่าจะให้รักโลกได้ยังไงถ้าคนมันยังไม่มีข้าวจะกินเนี่ยไม่ใช่เป็นคำกล่าวของผมเองครับแต่ว่าท่านประธานาธิบดี โอบาซันโจของประเทศไนจีเรียได้พูดในทำนองคล้ายๆกับคำนี้เอาไว้นะครับก็พูดว่า มันเป็นเรื่องไม่ยุติธรรมเลยถ้าประเทศที่รวยได้เคยใช้พลังงานฟอสซิลในการพัฒนาประเทศมาจนถึงวันนี้แล้วแต่ว่าประเทศแถบแอฟริกาเนี่ยที่เพิ่งพัฒนาประเทศณวันนี้ถูกกฎต่างๆหรือถูกข้อกำหนดต่างๆมาห้ามใช้พลังงานฟอสซิลแบบนี้คุณจะทำให้ประเทศยากจนเนี่ยอยู่ในสภาพยากจนหรือด้อยพัฒนาตลอดไปและประเทศยากจนจะไม่ยอมรับ แนวทางอันนี้โดยเด็ดขาดนะครับ มันเป็นปัญหาใหญ่ๆทีเดียวครับลองมาดูที่ตัวเลขกันบ้างว่าประเทศกำลังพัฒนาแล้วก็ประเทศยากจนเป็นยังไงผมขอเน้นไปที่ทวีปแอฟริกานะครับ มันมีตัวเลขที่น่าสนใจหลายอย่างครับเช่นสนามบินฮีทโธรซึ่งเป็นสนามบินหลักของประเทศอังกฤษเนี่ย ใช้พลังงานมากกว่าประเทศเซียร่าลีโอนซึ่งเป็นประเทศในทวีปแอฟริกาทั้งประเทศซะอีกนะครับแล้วก็ทวีปแอฟริกาเนี่ยครับ ปล่อย Greenhouse Gas หรือว่าก๊าซเรือนกระจกเนี่ยน้อยกว่า 4% ของก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกมาในโลกอีกนะครับแต่ว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศอันเนื่องมาจากประเทศอื่นๆในทวีปอื่นในโลกเนี่ย ปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการผลิตที่มีมูลค่าสูงปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการที่การใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายของเขาทำให้ทวีปแอฟริกาที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยมากเนี่ยได้รับผลกระทบทั้งภัยแล้งนะครับอุทกภัยเกิด heat wave แล้วก็นำมาซึ่งผลิตผลทางการเกษตรซึ่งเป็นผลิตผลหลักของเขาทั้งการส่งออกและเป็นอาหารของคนในประเทศเนี่ยได้รับผลกระทบนาล่มผลิตผลไม่ตกต้องตามฤดูกาลไม่ได้ผลิตผลตามที่ต้องการคนอดอยากขาดแคลนอาหารเป็นอย่างมากนะครับ และผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยครับ ทำให้เกิดผลกระทบต่อมูลค่าทางเศรษฐกิจของทวีปแอฟริกาถึงประมาณ 5,000 ล้านถึง 7,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีทีเดียวนะครับและถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเขาคาดการณ์ว่าในปี 2030 ตัวเลขจาก 5-7 พันล้านเหรียญจะกลายเป็น 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือว่าจะทำให้ประชาชนในทวีปแอฟริกาจำนวนไม่น้อยกว่า 50 ล้านคน มีปัญหาเรื่องความยากจน มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนของทวีปและมาตรฐานขององค์การสหประชาชาติ และประชาชน 100 ล้านคนในทวีปแอฟริกา อาจจะมีความเสี่ยงที่จะต้องย้ายที่อยู่อาศัยอันเนื่องมาจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นถี่ขึ้นและรุนแรงขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ และต่อมาครับผลที่ตามมาอีกอันหนึ่งก็คือประชากรทั้งหมดในทวีปแอฟริกา 600 ล้านคนเนี่ยครับ ยังขาดแคลนพลังงาน แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่เพียงพอต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ทำให้ก้าวพ้นจากประเทศที่เป็นประเทศด้อยพัฒนาและความยากจนของประชาชนในประเทศนะครับ แต่สิ่งที่เป็นประเด็นหลักในยุคปัจจุบันก็คือว่า ประเทศในทวีปแอฟริกาและประเทศที่มีความยากจนในทวีปอื่นๆเนี่ยจำเป็นต้องมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจของประเทศควบคู่ไปกับการรับมือต่อมาตรการและแรงกดดันทางด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมตามไปด้วยนะครับไม่สามารถจะทำแบบสมัยก่อนที่ประเทศพัฒนาแล้วเคยทำก็คือทำโรงงานอุตสาหกรรมทำการพัฒนาทางเศรษฐกิจโดยไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมุ่งการผลิตเป็นหลักแบบเมื่อก่อนที่ทำให้ประเทศอื่นๆกลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วไปแล้วนะครับสถานการณ์ณปัจจุบันไม่ได้เอื้ออำนวยให้ประเทศยากจนณปัจจุบันทำแบบนั้นคือเดินหน้าทางเศรษฐกิจอย่างเดียวไม่สนใจสิ่งแวดล้อมอีกแล้วนะครับ แต่จะทำสองอย่างนี้ควบคู่กันไปได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายของประเทศกำลังพัฒนาเลยครับตัวอย่างอย่างประเทศในทวีปแอฟริกาประเทศกำลังพัฒนาส่วนใหญ่แล้วจะมีผลิตผลหลัก อยู่ที่สินค้าโภคภัณฑ์ครับก็คือการที่เป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งโดยปกติแล้วก็มาจากการทำเหมืองแร่กับการเพาะปลูกเกษตรกรรมและปศุสัตว์เป็นหลัก ซึ่งการผลิต3อันเนี่ยครับเหมืองแร่เกษตรกรรมและการปศุสัตว์เนี่ยล้วนแต่เป็นการผลิตที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากๆทั้งนั้นแต่ดันเป็นฐานเศรษฐกิจหลักของเขาลองมาดูกันครับว่ากิจการเหมืองแร่ในทวีปแอฟริกาเนี่ยมีเหมืองแร่ที่สำคัญของโลกมากมายไม่ว่าจะเป็นทองแดงโคบอลต์นะครับทองคำหรือว่าเพชรก็ตามที ก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าการทำเหมืองแร่เนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ใช้ทรัพยากรต่างๆในการประกอบกับการถลุงแร่และการขุดเจาะแร่เป็นอย่างมากนะครับแล้วประเทศในแอฟริกาทั้งหมด 45 ประเทศเนี่ย มีฐานการผลิตอยู่ที่การผลิตสินค้าโภคภัณฑ์และเหมืองแร่รวมถึงสำคัญที่สุดครับ การส่งออกพลังงานจากฟอสซิลก็คือน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งแน่นอนณเวลานี้เนี่ยประเทศที่พัฒนาแล้วกดดันกระบวนการผลิตรวมถึงการที่จะลดการใช้พลังงานฟอสซิลลงเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นการพัฒนาประเทศของประเทศแอฟริกาเนี่ยก็เจอปัญหาอย่างมากมายต่อกระแสของโลกที่บอกว่าโอเค ถ้าคุณจะส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์ แร่ธาตุต่างๆ รวมถึงน้ำมันก๊าซธรรมชาติ คุณต้องเป็นกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่ามันทำให้ต้นทุนในการผลิตของสินค้าพวกนี้แพงขึ้นจนประเทศแถบแอฟริกาไม่สามารถขายแข่งกับประเทศอื่นๆได้ แม้ว่าจะมีแรงผลักดันว่าประเทศแถบแอฟริกาเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองทั้งทวีปนะครับให้เป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมสีเขียว แล้วก็ใช้พลังงานหมุนเวียนหรือว่าพลังงานทดแทนในการที่จะผลิตเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงผลิตสินค้าต่างๆ โดยที่ลดคาร์บอนไดออกไซด์จากกระบวนการผลิตพื้นฐานตามปกติได้โดยการเปลี่ยนทิศทางของตัวเอง แต่ว่าการใช้พลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องมีแบตเตอรี่ มีแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็มีรถ EV ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเอาเข้าจริงๆ ก็ใช้แร่ธาตุตามธรรมชาติมาเป็นฐานในการผลิตทั้งนั้น และกระบวนการผลิตหรือการถลุงแร่การได้มาซึ่งแร่ธาตุก็เป็นปัญหาใหญ่ๆ ต่อการทำลายสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าจะให้เดินไปในทิศนั้น ประเทศแถบแอฟริกาเนี่ยไม่มีความสามารถและเทคโนโลยีรวมถึงโน้ตฮาวต่างๆ ในการคิดค้นพวกนี้ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเองอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเป็นแบตเตอรี่โซลาร์พาเนลหรือว่ารถ EV ก็ตามที ประเทศที่พัฒนาแล้วจำเป็นที่จะต้องมาร่วมมือกับประเทศแถบแอฟริกา เพื่อจะศึกษาวิธีการที่จะผลิตของพวกนี้ครับในรูปแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าที่กระบวนการผลิตพื้นฐานที่แอฟริกันเป็นอยู่นะครับ บรรดาผู้นำระดับสูงของประเทศในทวีปแอฟริกานะครับก็ออกมาสื่อสารเป็นเสียงเดียวกันครับว่าการที่จะให้ประเทศแอฟริกากลายเป็นประเทศที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆ เพราะการเป็น Green Technology การเป็น Green Revolution คือการปฏิวัติไปสู่การผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันต้องการเงิน ต้องการนวัตกรรม และต้องการเทคโนโลยี 3 อย่างเนี่ยครับ ซึ่งประเทศแอฟริกาเนี่ยมีด้อยกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วแน่ๆ แล้วเรื่องของ Green Technology เทคโนโลยีที่จะทำให้เกิดความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยถูกออกแบบทดสอบและใช้ในประเทศที่พัฒนาแล้ว ซึ่งไม่สอดคล้องกับวิถีและข้อจำกัดของประเทศยากจนแต่อย่างใด ลองยกตัวอย่างครับว่าถ้าบอกว่าประเทศในทวีปแอฟริกาจะเปลี่ยนการใช้พลังงาน จากปัจจุบันใช้ฟอสซิลในการผลิตมาเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ แต่สิ่งสำคัญก็คือแน่นอนว่าการเป็นพลังงานของประชาชนทั้งประเทศคนหมู่มากนะครับต้องมีความมั่นคงแน่นอนและที่สำคัญครับต้องมีระบบ power grid ที่ครอบคลุมทั้งประเทศและมีประสิทธิภาพสูงเพราะว่าจะต้องมีระบบที่จัดเก็บแล้วก็มีการสายส่งต่างๆนะครับระบบส่งไปตามพื้นที่ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและประหยัด แต่ลองนึกถึงสภาพของประเทศแอฟริกาขณะนี้นะครับ เขาเพิ่งผ่านสงครามกลางเมืองมาไม่นานนัก ต้นทุนเงินต่างๆเขาก็มีข้อจำกัดแล้วช่วงเวลาที่ผ่านมาเขามีปัญหาว่าไอ้โครงสร้างพื้นฐานต่างๆเขาถูกทำลายหรือล้าสมัยไปเป็นจำนวนมากเขาไม่มีโครงข่ายของระบบพลังงานที่ดีต่อให้คุณสามารถผลิตโซลาร์เซลล์ได้แต่เขาต้องลงทุนเป็นจำนวนมากในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเช่นระบบ power grid ปากเสาพาดสายของสายส่งศักย์สูงอีกเป็นจำนวนมากซึ่งตัวนี้เป็นอุปสรรคสำคัญในการที่จะเปลี่ยนรูปแบบของการใช้พลังงานจากที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ใช่แค่พูดลอยๆครับว่ามันมีอุปสรรคและมันยากที่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันมีผลการศึกษาแล้วครับเขาไปทำการประเมินโครงการ 29 โครงการที่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลทั้งหลาย 10 ประเทศในทวีปแอฟริกาที่จะเปลี่ยนรูปแบบของพลังงานไฟฟ้านะครับมาเป็นโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นการใช้กับอาคารของรัฐทั้งหลายหรือว่าจะใช้กับถนนสาธารณะจนกระทั่งถึงการใช้ระบบ microgrid หรือว่าพื้นที่ขนาดเล็กในชุมชนในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ ผลการศึกษาเขาบอกว่าแทบจะไม่ประสบความสำเร็จเลยครับเพราะว่าเงินทุนไม่พอบ้างมีการวางแผนที่ไม่ดีเทคโนโลยีไม่เพียงพอไม่มีเงินและความรู้ในการซ่อมบำรุงและบำรุงรักษาให้มันคงประสิทธิภาพเอาไว้และประชาชนก็ไม่ได้ยอมรับครับ สาเหตุของปัญหามีอยู่2ประการครับที่เขาทำการวิเคราะห์มาปัญหาที่1ก็คือไอ้โครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างต่างๆที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นวินฟาร์มนะครับกังหันลมระบบขนส่งมวลชนที่ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือว่าการผลิตพลังงานประเภทที่ใช้ความร้อนจากพื้นพิภพเนี่ย ปัญหามันคือมันจะต้องลงทุนแล้วก็ก่อสร้างเป็นเวลานานครับแต่ณวันนี้ด้วยกระแส globalization และแรงกระตุ้นในการขับเคลื่อนทางระบบเศรษฐกิจที่ต้องรวดเร็ว กว่าจะสร้างอันนั้นเสร็จมันไม่ทันกินแล้วครับ ประชาชนและเศรษฐกิจของทวีปแอฟริกาในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องการพลังงานที่มั่นคงและเพียงพอต่อการใช้งานเพื่อขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วเลยครับ จะรอเวลากว่าโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้และเทคโนโลยีเหล่านั้นจะถูกส่งถ่ายมาที่ทวีปแอฟริกาอย่างมีความมั่นคงและเชื่อถือได้ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นโครงการขนาดใหญ่ที่เป็นเมกะโปรเจกต์ทั้งหลายเนี่ยมันก็เลยพูดง่ายๆครับว่าไม่ทันกินหรือไม่ทันกับปัญหาหรือสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ต้องขับเคลื่อนแล้ว ประเด็นที่2ครับคือเงินทุนครับ เพราะว่าแม้ว่าจะมีการตกลงกันใน Nairobi Declaration นะครับที่ประเทศในทวีปแอฟริกาเนี่ยมาทำการประชุมกันในปี 2023 แล้วก็พบว่าจะต้องมีการใช้พลังงานหมุนเวียน Renewable Energy นะครับเพิ่มขึ้นถึง 6 เท่าจากที่เป็นอยู่ แต่ว่า ผลการศึกษาพบว่า ได้รับเงินสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเงินกู้จาก IMF จาก World Bank หรือองค์กรต่างๆเนี่ยที่บอกว่าจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานและความสามารถในการผลิตเพิ่มเป็น 6 เท่าเนี่ย แต่ปรากฏว่าจนถึงปัจจุบันครับได้เงินสนับสนุนมาเพียงแค่ 12% ของงบประมาณทั้งหมดที่ตั้งไว้ว่าจะต้องใช้ในการที่จะเพิ่มความสามารถของพลังงานทดแทนขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็เงินก็ไม่เพียงพอต่อการพัฒนาตามที่เกณฑ์ของโลกประเทศที่พัฒนาแล้วตั้งเอาไว้ เขาขมวดท้ายครับว่าลองคิดดูดีๆว่าประเทศที่ยากจนคนไม่มีจะกินเนี่ย ถ้าเขาจะซื้อเตาอันหนึ่งเนี่ย วิธีการคิดเกณฑ์ในการตัดสินใจของเขาเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่อย่างใดเพราะเขาไม่มีจะกินแต่สิ่งที่เขาต้องการแล้วก็เป็นปัจจัยในการตัดสินใจของเขาก็คือประสิทธิภาพและความประหยัดคุ้มค่าเงินที่เขาจะได้มาต่างหากเพราะสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดของประเทศกำลังพัฒนาต้องมีเตาไปหุงข้าวเพราะฉะนั้นไม่ได้สนว่าเตานี้จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าเขามีเงินเท่านี้เพราะฉะนั้นเตาเขาต้องมีประสิทธิภาพและคุ้มค่าเงินเป็นลำดับแรกและถ้าเตาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมราคาแพงและมีประสิทธิภาพด้อยกว่าเขาไม่ซื้อหรอกครับ และนี่คือเรื่องยากและปัญหาใหญ่ของการผลักดันให้โลกทั้งใบของเรามีวิถีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะมันมีความเหลื่อมล้ำและความไม่เท่าเทียมกันระหว่างประเทศที่รวยกับประเทศที่ยากจนในการที่จะมีความสามารถในการลดมลภาวะต่างๆอันเกิดจากกระบวนการผลิตและการใช้ชีวิตปกติของประชาชน ก็เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันและต้องติดตามครับวันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปสวัสดีครับ